สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม หกตัวละครทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภู พอดีวันนี้จะมาทำ เพิ่ม พลังทหารนะครับ เพิ่มพลังทหารนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับกายจิตทหารนะครับ เพิ่มขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าวิธีทำนั้นทำอย่างไร ทหารจะได้เก่งๆ ทหารจะได้ แรงขึ้น ยังมีเพื่อนอีกหลายๆคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่บางคนก็เข้าใจแล้วนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่สำหรับเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ เราก็ มาทำไปด้วยกันนะครับ ความแตกต่างระหว่างการใส่กายจิตทหารนะครับ กับไม่ใส่จะแตกต่างกันเช่นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่า แตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้นะครับคือ เงาเหล็กจักรพรรดินะครับ เพื่อนดูตรงนี้นะครับ ดูเลือดนะครับ เลือดตรงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าร้อย ยี่สิบ นะฮะ โจมล่างอยู่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ พลังป้องกันอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ถ้าผมใส่เข้าไปนะครับ เพื่อนดูนะครับ ถ้าใส่เข้าไปปั๊บ นะครับ เพื่อนดูนะครับว่าพลังจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ โจมล่างเขาจะขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบห้า กันล่างจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ อันนี้คือใส่ จิตวิญญาณทหารขั้นสอง สองช่องนะครับ เพื่อนนะครับ สองช่องนะครับ ก็จะทำให้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าถอดออกนะครับ ถ้าเป็นทหารเดิมๆนะครับ ทหารเดิมๆก็จะอยู่ พลังโจมตีนะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ พลังป้องกันกันล่างก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ความแตกต่างกันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพื่อนนะครับ เห็นไหมฮะ พลังโจมตีจะขึ้นมาเป็น ห้าร้อยสี่สิบห้า ถ้าใส่สองช่อง กันล่างก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็น ห้าร้อยแปดสิบเก้า เลือดก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้สำหรับ ลูกง้าวเหล็กจักรพรรดินะครับ ช้างก็อยู่ประมาณ สองหมื่น <laughs> กันล่างอยู่ หกร้อย นะครับ กันล่างอยู่ หกร้อย อ่ะ ก็ว่ากันไป ไปดูวิธีทำกันนะครับ ว่าวิธีทำจะทำจิตวิญญาณทหารขั้นหนึ่ง ขั้นสองนั้นทำอย่างไรนะครับ เราจะได้ตรงนี้มานะครับ ก็เข้าไปที่โรงหลอมนะครับ เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่โรงหลอมนะครับ ก็ต้องขอบคุณหัวหน้าแดนนะครับ หัวหน้าแดน หัวหน้ากิวของสีเขียวนะครับ ที่บอกวิธีผมมานะครับ เข้าไปที่สร้างไอเทมนะครับ สร้างไอเทม นะครับ สร้างไอเทม สร้าง item แล้วก็สร้างอาวุธนะครับ สร้างอาวุธแล้วก็ นะครับ จากตัวนี้นะครับล้อมอะไรเพิ่มพลังหุ่นยนต์นี่กลายเป็นจิตวิญญาณทหารนะครับ แล้วเราก็เลือก จิตทหารนะครับ จิตทหารก็จะมีขั้นหนึ่งขั้นสองแต่นะครับก็จะเริ่มจากขั้นหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะทำขั้นสองได้นะครับ อุปกรณ์ในการสร้างก็จะมีสี่อย่างด้วยกันนะครับ ก็จะมี เคล็ดนะครับ skill นะครับหนังสือ skill ของจิตทหารนะครับ แล้วก็เหล็กร้อยหลอมนะครับสองก้อน แล้วก็เหล็กอุกาบาตอีกสองก้อนนะครับ แล้วก็มีแหวนหลอมพลังหนึ่งชิ้นนะครับ แหวนหลอมพลังนี้เราได้จากไหนนะครับ แหวนหลอมพลังนี้เราได้จาก นะครับจากแคทนะครับจาก item mall นะครับของเงินมังกรก็ได้นะครับ อย่างผมผมจะใช้เงินมังกรกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมแลกไว้ประมาณ พันสองร้อย นะครับ ใช้เงินมังกรอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ หรือว่าใช้เงินมังกรตัวเนี้ยนะครับ ประมาณสองชิ้นครึ่ง <laughs> นะครับ เพราะว่าสองชิ้นครึ่งนะครับกดมาเลยนะครับปุ๊บ นะครับ กดมาเลยปั๊บนะครับ น่าจะได้มาแล้วนะครับ ครับได้มาแล้วนะครับ แล้วเราก็สร้างด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ เราก็จะสร้างด้วยกันนะครับ สร้าง item นะครับ สร้างอาวุธ แล้วก็มา จิตวิญญาณทหารนะครับ แล้วเราก็มาเลือกจิตทหารนะครับ สร้างขั้นหนึ่งก่อนนะครับ นี่ก็จะได้มาครบ เราก็สร้างนะครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปื๊ดนะครับ ดูตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราจะสร้างขั้นที่สองนะครับ เพื่อนก็คลิกดูว่ามันขาดอะไรนะครับ ขั้นที่สองก็จะใช้แหวนหลอมพลังอีกเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะใช้ตัวนี้แทนหนังสือ skill นะครับ หนังสือ skill เคล็ดจิต ทหารนะครับ ใช้ตัวนี้แทนแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มเหล็กร้อยหลอมมา ห้าก้อน แล้วก็เหล็กอุกาบาตมาห้าก้อนนะครับ อันนี้ผมขาดตัวนี้หนึ่งอันนะครับ ก็จะสร้างเลยแล้วกันนะครับ สร้างให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็กดอีกนะครับ <laughs> นะครับ ก็กดอีกนะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับ ไปให้สุดไปให้สุดนะครับปื๊ดนะครับได้มานะครับ ได้มานะครับ เราก็เข้าไปสร้างต่อนะครับ สร้างนะครับ สร้าง item นะครับ สร้างสร้างอาวุธนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ จิตวิญญาณทหาร แล้วก็จิตทหารนะครับ แล้วก็จิตวิญญาณทหาร ขั้นสองนะครับ ก็จะได้ตรงนี้มานะครับ ผมก็จะสร้างเลยแล้วกันนะครับ สร้างเลยปื๊ดนะครับ เพราะว่า ผมมีครบแล้วล่ะ แต่ว่าก็จะไปให้ตัวอื่นใช้กันแล้วกันนะครับ ใช้ตัวอื่นกันแล้วกันนะครับ เราก็จะได้ มานะครับ เราก็จะได้จิตทหารขั้นสองมานะครับ เพื่อนก็มาดูนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ดูพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ เลือดเพิ่มขึ้นมา ห้าพัน นะครับ เพื่อนก็ดูเอานะครับว่าพลังทหารเราจะเพิ่ม เท่าไหร่นะครับ กายกิจตรงนี้นะครับ ใส่ช่องตรงนี้นะครับ เพื่อนก็สามารถใส่ได้นะครับ ใส่ได้ เห็นไหมฮะใส่ปุ๊บเนี่ยเลือดเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เลือดเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราถอดออกปุ๊บนะครับ ถอดออกนะครับ นะสี่ร้อยเห็นไหมสี่ร้อยโจมล่างก็จะดูประมาณนี้นะครับ เลือด เก้าพัน ถ้าเราใส่เข้าไปปั๊บ ก็จะกลายเป็นประมาณก็จะกลายเป็นประมาณ หมื่นสี่พัน <laughs> นะครับถ้าขั้นหนึ่งเมื่อกี้นี้ก็อยู่ประมาณนะครับขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งได้อะไรมั่งนะครับขั้นหนึ่งได้อะไรมั่งนะครับ เรามาดูกันนะครับขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่งนะครับก็จะเพิ่มมาเฉพาะเลือดนะครับเพื่อนๆนะครับเพิ่มมาเฉพาะเลือด สองพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าขั้นสองนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับพลังโจมตียี่สิบห้าพลังป้องกันห้าสิบอย่างที่เพื่อนเห็นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่กายจิตทหารก็จะมีนะครับ เพื่อนก็ดูนะครับ ก็จะมีขั้นต่อไปอยู่นะครับยังไม่เปิดอีกสองขั้นนะถ้าเปิดขึ้นมาคงโหดน่าดูนะครับเพื่อนจะใช้ทหารเพื่อนต้องวางตัวนี้นะครับให้ตรงนะครับให้ตรงกับทหารเราด้วยนะครับว่า ว่าว่าให้ตรงนะครับเพราะว่าบางครั้งเรากดออกมาใช้นี่อาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับเพื่อนๆต้องวางให้ ตรงนะครับทหารจะได้แรงนะครับอย่างผมนี่ปุ๊บนี่นะครับตรงนี้ใช่ไหมเราก็โยกมาจะได้ตรงนะครับแล้วก็กัด กดเลือกมาใช้ก็ได้นะครับนี่ครับถ้าวางนี่มันจะไม่ตรงนะครับทหารจะไม่ได้รับ skill นะครับจะไม่ได้รับพลังนะครับจะไม่ได้รับเลือดรับค่า status ต่างๆนะครับอย่างผมก็จะเหลือช่องตรงนี้ <laughs> ก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับการทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับถ้าจะทำขั้นสองก็ใช้จิตทหารห้าเล่ม นะครับใช้จิตทหารห้าเล่มนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลัง งงๆอยู่กับเรื่องกายจิตทหารนะครับกายจิตทหารกำลังงงๆกันอยู่ <laughs> เรียกอะไร <laughs> ใช่ครับกายจิตทหารนะครับงงๆอยู่เพิ่มพลังทหารให้ตัวเองได้แรงขึ้นนะครับทำเช่นไรนะครับคลิกขวานะครับก็ออกแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับสามารถแนะนำมาได้นะครับเดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะนำ คลิปมาฝาก <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ